สวัสดีค่ะ My boo ก็ซ้อมพูดมันไปทุกวันเพื่อจะได้ใช้กับใครสักวัน และใครคนหนึ่งที่จะให้ฟังต้องเป็นเธอ
เธอยังจะชอบไปกวนหัวใจ ใครโดนก็อาจจะต้องละลายตกหลุมรักจนแทบบ้าไป
Oh my god, this guy is so hot. ก็ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง
แต่ฉันนี่คงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า ไม่รับความเห็นต่าง You should be mine.
เธอเป็นแฟนฉัน แต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยัง เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครหรอกมั้ง
หรือเธอลองมองไปมีที่ไหนกันคนไหนที่เข้ากับเธอได้เท่าฉัน
ไม่เห็นมีนะ จะพูดอะไรพูดไป ไม่ใช่ฉันแล้วจะไปใช่ใคร
ไม่อยากฟังคนอย่างเท่าไร Cause you are mine.
What should I do? เธอน่ารักเกินกว่าใครก็เธอนะแค่มองเข้ามาก็ทำฉันคงจะตาย ฉันคงไม่ปล่อยเธอไปรักใคร กดรัวทำไมตายเกมนี้ฉันจะ win.
Let me go, maybe I cry. เก็บอาการไม่อยู่บอกให้รู้ใจจะวายอย่าเพิ่งหายไปไหน Why don't you try? Can I call you mine? Don't you mind you're mine?
ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง
เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย แต่ฉันนี่คงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า ไม่รับความเห็นต่าง You should be mine.
เธอเป็นแฟนฉัน แต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยัง เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครหรอกนะ
หรือเธอลองมองไปมีที่ไหนกันคนไหนที่เข้ากับเธอได้เท่าฉัน ไม่เห็นมีนะ
จะพูดอะไรพูดไป ไม่ใช่ฉันแล้วจะไปใช่ใคร
ไม่อยากฟังคนอย่างเท่าไร Cause you are mine.
อยากขอให้เธอลองมองฉันสักครั้ง และเธอจะรู้ว่าฉันนั้นไม่เหมือนใคร ไม่หาเธอเท่าไรแต่ให้หัวใจฉัน บอกเลยว่าเธอไม่มีวันผิดหวัง เพราะ Cause you are my baby.
ก็ซ้อมกันมันอยู่ทุกวัน ก็ใช้วันนี้ไปเลยละกัน และใครคนหนึ่งที่เธอให้ฟังต้องเป็นเธอ
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเห็นลูกๆของเราไหมคะเมื่อกี้ สุดยอดเลยคะ
สุดยอดเนาะ
หลานป้า ก็ตรงนี้มีใครเป็นทวิสบ้างไหมคะเนี่ย
ขอเสียงทวิสได้ไหมคะเนี่ย
แต่ถ้าใครเป็นแฟนพามไทม์ก็ฝาก PRETZELLE ด้วยนะคะ
ถือโอกาสถ้าใครเป็นตัวแต่ว่าถ้าใครเป็นแฟน ฉันแต่ว่าฉันมาเป็นแฟนเธอ
แฮ
ผลอยู่
มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ค่ะ
เราขอเสียงคนแบบคุยไม่เก่งหน่อยได้ปะ
คุยไม่เก่งแล้วรักจริงไหมอะคะ โอเคค่ะงั้นก็ไปกันเลยค่ะกับเพลงคนไม่คุยค่ะ
ช่วยกันร้องดังๆนะฮะ
เอาให้คนอีกฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้ยิน ก็เหมือนไม่เคยแคร์ ก็เหมือนไม่ดูแล ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย
เธอก็คงเริ่มเหนื่อยมาคบคนเรื่อยเปื่อยชอบทำตัวเหมือน
ก็ฉันไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกครั้ง ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะพามองฉันผิดทำไงกันดีทำไงกันดีเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้เดียวเดียว
พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่ยากพูดแค่นั้นแต่คำคืนนี้ก็จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่า แต่มันรักจริง ก็เหมือนไม่จริงจัง แต่ฉันน่ะจริงใจ พูดออกไปคำไหนไหนไหนเชื่อได้ทุกคำ
ชัวร์แล้วจึงค่อยบอก จริงทุกคำไม่หลอกบอก เธอตรงตรง ฉันไม่ชอบคุย ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวเป็นนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิด
ทำไงกันดีช่วยกันช่วยกัน
ลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้เดียวเดียว พูดไม่เยอะกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะไม่แค่เธอ รักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่า พูดไม่เก่งแต่มันรักจริง ฉันอยากจะทักฉันจะตายแต่ไม่แสดงออก มันอยากบอกรักเธอแล้วไงแต่ไม่มีแรงบอกพูดไม่เคยออกอย่างนี้ก็แย่เด็แย่เด็แล้วเราทำไงก็พูดออกไปมันก็แค่เนี้ยจะทำให้เป็นมันต้องทำไงเนี่ยเธอเข้าใจปะก็พูดไม่เก่งแต่อยู่กับเธอจะทำเข้าใจนะ มันเด็เธอดูไม่ออกอีกฉันคุยไม่เก่งก็คุยไม่เป็นนั้นมาเป็นแฟนเด็เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้เดียวเดียว พูดไม่เยอะกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะไม่แค่เธอ รักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่า เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้เดียวเดียว พูดไม่ยากแต่คนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะไม่แค่เธอ รักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริงอ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า ไปที่เป็นต่ออะไรกันดีกว่า
ไม่ตกใจกันเองไม่ตกใจกันเอง
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ
ถ้ามันคือเรื่องจริงค่ะ
พยายามมากเท่าไรแล้วก็ได้แค่นั้น ยังไม่กล้าพูดออกไปขอเก็บไว้แล้วกัน ก็ไม่รู้ทำไม ใกล้เธอแล้วใจสั่นๆไม่รู้ว่าฉันต้องทำไง เลยส่งใจไปให้เธอแล้วค่อยเธอได้ฟัง เธอคนกลางให้ได้ฟังเพื่อได้เจอหน้ากัน รู้ว่าใจตัวเองเวลาที่เราเจอ ฉันเลยต้องเก็บมาฝันไง ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้เป็นรอยยิ้มของเธอจะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอน่ะรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนอื่นไกล มันก็คงเป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกนาทีนั้นคงมีความหมายถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้ไปยืนข้างๆเธอเวลาเธอหนาวถ้าเธอต้องการให้ไออุ่นรู้ไว้เลยฉันจะไม่ไปไหน เป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝัน ถ้ามันคือเรื่องจริง หรือว่าฉันดีไม่พอและต้องพอแค่นี้ รอให้เธอให้ความหวังแล้วก็ยังไม่มี คิดเหมือนกันหรือเปล่า บอกกันให้รู้สักทีว่าเธอรู้สึกอยู่เหมือนกัน
ชาวทวิตขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม
ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้เป็นรอยยิ้มของเธอจะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอน่ะรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนอื่นไกล มันก็คงเป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกนาทีนั้นคงมีความหมายถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้ไปยืนข้างๆเธอเวลาเธอหนาวถ้าเธอต้องการให้ไออุ่นรู้ไว้เลยฉันจะไม่ไปไหนมันก็คงเป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝัน ถ้ามันคือเรื่องจริง ปล่อยใจให้ลอยหายไปอยู่ใกล้ๆเธอ และถ้าวันใดที่เรารักกันจะสัญญาและจะดูแลเธออย่างดี ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้เป็นรอยยิ้มของเธอจะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอได้รู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนอื่นไกล เป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกนาทีนั้นคงมีความหมายถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้ไปยืนข้างๆเธอเวลาเธอหนาวถ้าเธอต้องการให้ไออุ่นรู้ไว้เลยฉันจะไม่ไปไหน เป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝันถ้ามันคือเรื่องจริง
ไปกันต่อกับเพลงใหม่ของเรานะคะ
เนาะ
เป็นเพลงเศร้าๆ
เศร้าเลย
อะไร ทำไมไม่ช่วยกันพูด
โอเคเป็นสายซับ
อ่ะเพลงนี้มันเป็นยังไงคะน้องไอซ์
เพลงนี้นะคะก็สำหรับคนที่เราไปชอบเขาแต่เขาแบบไม่ได้เลือกเราใช่ไหม
เออจริง
เออ โอ้ย
อ้าว ไม่ต้องร้องไห้กันไปนะคะทุกคน ให้ PRETZELLE เช็ดน้ำตานะคะ
เธอว่าฉันมองไม่ออกเหรอ ว่าที่จริงแล้วเธอน่ะชอบใครที่มันชัดเจนคือไม่ใช่ฉันไง แค่ดูไกลๆก็รู้ ก็เคยคิดว่าฉันจะทนไว้ แต่จิตใจของฉันที่แข็งแรงอ่อนแอทุกทีที่เข้าใกล้เธอ ดูเหมือนจะเริ่มทนไม่ไหว ขอ ไม่ต้องโทรมาคอยบอกฝันดี ไม่ต้องคอยไปรับไปส่งก็ถามตรงๆจะให้ความหวังทำไม ถ้าชอบเขาก็ขอให้เธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักที หยุดทำดีให้กันเถอะ ขอทีเหอะเลือกเขาเลยได้ไหม อยู่กับเขาเธอเป็นอีกคนฉันคงทนไม่ไหว เพราะไม่ว่ายังไงคงจะไปสู้ใครไม่ได้หรอก ไม่สู้หรอกกับเขาเลือกเขาเลยได้ไหม อย่าทิ้งฉันไปได้เลย เธอชอบพูดให้มีความหวังไง มันสนุกหรือไง อย่าเล่นกับหัวใจเธอรู้ตัวบ้างไหมว่าใครตรงนี้มันหวั่นไหว อยู่ได้ไหมก็เธอสุดท้ายจะเลือกเขา เธอได้ลองถามใจตัวเองบ้างหรือยัง ว่าที่เธอนั้นทำไปเพราะฉันสำคัญ หรือแค่กลัวแค่ระวังก็ทิ้งเธอไปเขาสักวันเธอก็ยังมีฉันปลอบใจตรงนั้นแค่หันมาก็เจอ ไม่ต้องโทรมาคอยบอกฝันดี ไม่ต้องคอยไปรับไปส่งก็ถามตรงๆจะให้ความหวังทำไม ถ้าชอบเขาก็ขอให้เธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักที หยุดทำดีให้กันเถอะ ขอทีเหอะเลือกเขาเลยได้ไหม อยู่กับเขาเธอเป็นอีกคนฉันคงทนไม่ไหว เพราะไม่ว่ายังไงคงจะไปสู้ใครไม่ได้หรอก ไม่สู้หรอกกับเขาเลือกเขาเลยได้ไหม และทิ้งฉัน ไปได้เลย อยู่กับฉันมันเคยยิ่งเหนื่อยและยิ่งอ่อนล้า ก็อย่าให้ฉันต้องแพ้อีกเลย ว้าวว้าวว้าวถ้าชอบเขาก็คอยเธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักทีหยุดทำนี้ให้กันเธอ ขอที่เธอเลือกเขาเลยได้ไหม อยู่กับเขาจะเป็นอีกคนฉันคงทนไม่ไหว เพราะไม่ว่ายังไงคงจะไปสู้ใครไม่ได้หรอกไม่สู้หรอกกับเขาเลือกเขาเลยได้ไหมและทิ้งฉันไปได้เลย
หน้าตาก็ไม่ได้แต่งเอาแต่งมานี่หว่า
ชอบ feel ตัวเองเก่งมากเลยนะคนคนนี้ โอเค ถ้างั้นเราก็ไปต่อกันเลยนะคะกับเพลง
Oh my god.
จัดระเบียบหน่อยลูก
Oh my, oh my, oh my god. Oh my, oh my, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. จะหลบไปที่ไหนก็ไม่อยากเจอเธอก็มา Oh my god, oh my god, oh my god. โอ๊ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยเธอชอบมาจับเซอร์ไพรส์จนฉันไม่พร้อมวันที่ว่างๆก็ไม่มาเป็นอะไรมากไหมก็บ้าวันที่สวยๆรอเธอเธอไปอยู่ไหนนะ ผมส่งที่ไรเดินไปใครเห็นก็บ้าเธอนั้นไม่รู้เวลาชอบโตมาเป็นคิวโฟกัสสักก็หน้าตาก็ไม่ได้แต่ง คงไม่เป็นไรนะ คงไม่เป็นไรมั้งมันก็ธรรมดาเป็นเธอเธอก็ต้อง Hey bad bad boy bad bad boy bad bad boy ที่ฉันเตรียมชุดก็ดูไม่น้อยเสื้อหน้าผมต้องเป๊ะปัง วันนี้บังเอิญเจอเธออยู่ทุกครั้งแต่ตอนนี้พังโอ้ยไม่นะ Oh my god, oh my god, oh my god. จะหลบไปที่ไหนไม่อยากเจอเธอก็มา Oh my god, oh my god, oh my god. โอ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยเธอชอบมาจับเธอไปตอนฉันไม่พร้อมผมไม่สาดเธอไม่หนักแค่จะไปปากซอยแค่นั้น Hey bad bad boy bad bad boy bad bad boy หน้าผู้สูงชุดไม่เนียนบอกเธอที่นี่ไม่ใช่ฉัน Hey bad bad boy bad bad boy bad bad boy รอกันจนเซ็งไม่จะแต่งไปไหนกันสักเซ็กซี่หมุนหมุนวนวนต้องสวยแบบนางฟ้าจะมาเธอเลยคนเดียวต้องมีสักครั้งกันนะ
เจอกันตอนไหนก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ตอน
เราก็สักก็นอนหน้า ตาก็ไม่ได้แต่ง คงไม่เป็นไรนะ คงไม่ใช่ใครมั้งมันก็ถึงเวลาเริ่มเจอแล้วเธอก็ฟัง Hey bad bad boy bad bad boy bad bad boy ที่มันต้องเตรียมชุดก็อยู่ไม่น้อยเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะปัง ไว้บังเอิญเจอเธออยู่ทุกครั้ง แต่ตอนนี้พังโอ้ยไม่นะ Oh my god Oh my god Oh my god อ่ะอ่ะจะหลบไปทางไหนวันนี้เจอเธอก็มา Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยจะชอบมาจับเธอไปตอนฉันไม่พร้อม Oh my god Oh my god Oh my god อ่ะอ่ะจะหลบไปทางไหนวันนี้เจอเธอก็มา Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยจะชอบมาจับเธอไปตอนฉันไม่พร้อมผมไม่จับเธอไม่หนักแค่เธอไปปากซอยแค่นั้น Hey bad bad boy bad bad boy bad bad boy หน้าเพิ่งตื่นชุดไม่เปลี่ยนบอกเธอที่นี้ไม่ใช่ฉัน Hey bad bad boy bad bad boy bad bad boy Oh my god เพลงสุดท้ายแล้ว
เพลงสุดท้าย
ร้องกันดังๆนะคะเพลงเนี้ย
ฮะ
เพลงนี้ไง
ทายซิเพลงอะไรเอ่ย
ใคร ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ เพลงอะไรคะ
ต้องชอบแค่ไหน
เก่งมาก ยกนิ้วให้เลย นิ้วก้อยแฮะ
ชอบกว่านี้คงไม่ได้แล้วให้มากกว่านี้คงไม่ได้แล้วจริง
ใจอะไรก็กลายเป็นเสียงเธอมองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอ
เป็นยังไงก็ต้องไปให้สุดที่จะไปไม่มีใครจะหยุดฉันได้ I gonna miss you that's alright I'm gonna keep right อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ อย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบเพ้อซ่อนเอาไว้
ก็ง่ายดีมีเท่าไรจะให้ทุกที่มี
นี้ก็มีความสุข
ช่วยกันช่วยกันไหน ขอดูหน่อยใครไม่ช่วย
No ต้องชอบแค่ไหน ที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ
รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ อยากอยู่
บอกมาพร้อมกันไป
ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่
My heart is stuck on you
บ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามากไปไหมจะไม่เธอไว้จริงๆ I just wanna call you honey I just wanna kiss you baby
หยุดได้ไหมอะเราไม่ไหวอะ มันเกินไปไม่อยากจะคลั่งอะ I wanna be you baby I wanna be you girl เธอชอบก็ใช่แต่เธอก็ใช่มา
อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ อย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบไม่เป็นไรก็
ก็ง่ายดีมีเธอไรจะไปทุกที่มี
ช่วยกันได้ไหมคะ พร้อมกันพร้อมกัน No ต้องชอบแค่ไหน ที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะเป็นจะฝันก็ยังต้องเจอ
รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ อยากอยู่ใกล้นาน
ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก
ตะโกนพร้อมกันว่าเพชร
ตัวเตรียมตัว PRETZELLE ต้องชอบแค่ไหน ที่มองอะไรอะไรก็เป็น
ดังอีกดังอีก
ไม่ว่าจะเกิดจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ อยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก
ขอบคุณค่ะอุ้ยขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
โอเค ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ PRETZELLE หน่อยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปแต่ขออนุญาต สัมภาษณ์กันนิดนึงก่อนเนาะพูดคุยกันนิดนึงก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหวันนี้แฟนคลับเยอะมากๆ และเชื่อว่านอกจากแฟนคลับนะคะ น่าจะเป็นแบบหลายๆคนที่อาจจะเพิ่งมาเจอสี่สาวเป็นครั้งแรกก็โดนตกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดนตกเข้าด้อมไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยความน่ารักของน้องๆทั้ง 4 คนเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกันนิดนึงนะคะ จริงๆโอเคหนูรีบตอบก่อนเลยแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้เนาะโอเค นอกจากเบอร์เกอร์ค่ะ น้องๆ มีอะไรที่แบบพอพูดถึง food truck แล้วอยากทานขึ้นมาบ้าง ไม่มีถูกไม่มีผิดนะอะไรก็ได้
อยากกินไอติมผัด
ไอติมผัด
ใช่
โอเค ไอติมแบบผัดๆใส่แบบมีเครื่องหน่อยอะไรแบบนี้เนาะโอเคค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
อีกสองคนละคะ
แบบมันจะมีแบบราเมงแบบ food truck ด้วยค่ะ
อ๋อราเมงแบบ food truck คือแบบนั่งทานแบบง่ายๆที่รถอะไรแบบนี้เลยเนาะโอเค แล้วอีกหนึ่งคนละคะ หนูอยากทานอะไร
ของยิ้มนึกถึงฮอทดอกค่ะ
ฮอทดอกเออเป็นอะไรที่ทานง่าย แล้วก็แบบทานแล้วแบบชิลๆเดินชมบรรยากาศในงานได้ด้วยนี่นะคะอ่ะนอกจากนี้ค่ะ อยากให้น้องๆทั้ง 4 คนชวนคนมาเที่ยวงานชวนเธอมาโชว์ Market หรือว่าชวนมาที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล21พระราม 3 ก็ได้ อยากชวนยังไงก็ได้ ยกเว้นไม่ต้องชวนไปห้องน้ำละ <laughs> ห้องน้ำคนชวนเยอะ <laughs> โอเคชวนไปชวนอะไรก็ได้ของกินก็ได้นะช้อปปิ้งก็ได้อะไรก็ได้โอเค
จริงๆก็ตั้งแต่คือจริงๆแล้วอะตั้งแต่มาที่เนี่ยหนูก็แบบชอบทุกอย่างเลยค่ะแบบทั้งบรรยากาศเอยแล้วก็แบบมีของกินเยอะแยะเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนมากันดูดิลมเย็นมากวันนี้ไม่ร้อนเลย
ค่ะ อืม เออ วันนี้ไม่มีเหงื่อเลยนะ
อยู่แบบวิวดีด้วยนะคะติดแม่น้ำด้วยเผื่อแบบว่ามาแบบถ่ายรูปติสติสกัน
ค่ะ แล้วสำหรับงานนี้อยากชวนเพื่อนๆ ให้แวะมางานนี้กันบ้างไหม งานจัดถึงวันที่ 16 ค่ะ ชวนได้เลย
ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะให้แวะมางานนี้กันนะคะเพราะว่าเนี่ยโอ้โหของกินเยอะแยะเลยแล้วก็บรรยากาศดีมากแล้วเนี่ยไอจะแอบกระซิบบอกว่าไอเคยมาตอนแบบเย็นๆนะคะมันจะมีแบบพระอาทิตย์ตกด้วยสวยมากทุกคนก็คือมาแล้วได้รูปแน่นอนค่ะ
บรรยากาศดีอาหารดีแล้วก็ยังมีศิลปินมาร้องเพลงเล่นดนตรีให้ฟังอีกด้วยค่ะก็
ใช่ เนาะ
คุ้มมากเลยค่ะ
นะคะ แวะมาได้นะคะ ถึงวันที่ 16 นะคะ ทีนี้ให้น้องๆ ฝากผลงานของ PRETZELLE ได้เลย แล้วก็ช่องทางการติดตามด้วยค่ะ ฝากได้เลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับใครที่เพิ่งรู้จัก PRETZELLE นะคะ พวกเราก็มีผลงานมากมายเลยนะคะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ทั้ง YouTube Facebook Twitter Instagram แล้วก็ TikTok แล้วก็มี Trace ด้วยใช่ Search แค่คำว่า PRETZELLE ได้เลยค่ะ
นะคะ ก็ติดตามด้วยเนาะหลายหลายช่องทางเลย แล้วก็เดี๋ยวมีไปโชว์ที่ไหนอีกยังไงแฟนๆ น่าจะไปติดตามกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายแบบนี้เดี๋ยวเราถ่ายภาพด้วยกันนิดนึงก่อนนะคะถ่ายภาพกับแฟนๆ
ได้ค่ะ
นิดนึง น้องๆ หันหน้าเข้าทางนี้เลย
ถ่ายรูปกันเถอะ
หันหน้าเข้าเลยค่ะ
เอาแบบนี้แบบนี้
อ่
เอ้ยหัวใจดีกว่า
เอาหัวใจก็ได้
หันมาหันกลับหลังด้านนี้เลยค่ะ
เปลี่ยนเนาะ
สาวๆ ทั้ง 4 คนหันกลับ
เปลี่ยนก็ได้ มันเป็นหัวใจ
หันกลับด้านนี้
เป็นหัวใจ
หัวใจ
เลยนะ
ละกันเอาแบบ
ใจ
โอเค
ไหน
ขอซ้อมเอาท่าไหนดีจ๊ะหัวใจก่อนเนาะ